สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับกับผมใหม่อาสาชัยหาครับ
และดิฉันอิ๋วสวิตรีลอยสูงวงค่ะ รายการของเราเป็นรายการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับคุณผู้ชมค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะจัดจำหน่ายโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ
ครับแล้ววันนี้ครับเรามีสินค้าที่น่าสนใจมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูตามเคยนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรนะครับวันนี้ และผลิตภัณฑ์ของเราก็น่าสนใจมากครับผลิตภัณฑ์ชื่อเจริญอินทรีย์ภัณฑ์นะครับเรามีแขกรับเชิญ2ท่านวันนี้ที่จะมาแชร์ ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับคุณสุพจน์และคุณจิตภากรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอถามเลยครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเจริญอินทรีย์ภัณฑ์นะครับ เริ่มต้นจาก อาหารเสริมพืชชีวภาพนะครับเจริญอินทรีย์ภัณฑ์นะครับชื่อย่อว่า CP301 นะครับที่มาที่ไปเนี่ยมาจากการที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยพบว่า
ค่ะ
ต้นไม้เนี่ยนะครับไม่ ได้ดูดซึมธาตุอาหารเนี่ยจากทางรากอย่างเดียวนะครับเขายังสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารได้จากทางใบด้วยนะครับโดยเขาจะดูดซึมจากทาง
ค่ะ
เซลล์ปากใบ
ค่ะ
นะครับ ต้นไม้นี่จะมีช่วงเวลาที่เซลล์ปากใบเนี่ยเขาจะเปิดในช่วงเวลาช่วงเช้าเช้าตรู่นะครับช่วงเวลาน้ำค้างเนี่ยไล่ตั้งแต่ประมาณตี 5นะครับจนถึงไม่เกิน9 โมงเช้านะครับแล้วก็เขา
ค่ะ
พอหลังจากนั้นพอแดดออกเขาก็จะปิดปากใบแล้วก็เริ่มสังเคราะห์แสงนะครับแล้วจะมาไปเปิดปากใบอีกทีก็คือช่วงประมาณ
ค่ะ
สัก4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกานะครับช่วงที่อากาศเริ่มชื้นเนี่ยเขาจะมีการเปิดปากใบอีกครั้งนะครับในจังหวะที่เขาเปิดปากใบ
ค่ะ
เนี้ยนะครับเขาจะสามารถดูดซึมสารอาหารได้นะครับแล้วก็ดูดซึมได้เร็วแล้วก็โดยตรง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งต่างจากทางรากถ้าเกิดว่าให้ทางรากนี่เขาจะต้องมีการย่อยสลายในดินก่อนนะครับแล้วค่อยๆดูดซึมด้วยกระบวนการทาง
ค่ะ
reverse osmosis ค่อยๆดูดซึมเข้าไปนะครับก็จะช้ากว่านะครับเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการกิน
ค่ะ ค่ะ
การดูดซึมสารอาหารนะครับได้2ทางก็เลยมี
ค่ะ
CP301 นะครับส่วนเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของสารอาหารเองเนี่ยนะครับ
อืม
ต้นไม้เองเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าต้นไม้เนี่ยไม่ได้ต้องการ สารอาหารแค่3ธาตุเหมือนอย่างที่ใน
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีให้นะครับปุ๋ยเคมีเขาก็จะให้ หลักๆก็จะมี3ธาตุคือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแต่ว่าของเราเนี่ย ต้นไม้จริงๆเนี่ยเขาจะต้องการถึง16ธาตุนะครับต้องการหลากหลายแต่ว่าไม่ได้ต้องการสารอาหารแบบเข้มข้นมากเขาต้องการแค่จางๆเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ คิดค้น สารอาหารตัวนี้เนี่ยนะครับให้มีความหลากหลายนะครับตรงกับความต้องการของต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีในเรื่องของสองส่วนนี้ครับ
ขอถาม
แล้วตรงนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะส่วนประกอบสำคัญ
ใช่นะครับ
ครับส่วนประกอบก็มีในนี้เนี่ยจะมีสารอาหารครบถ้วนนะครับ ทั้ง16ธาตุนะครับนี่เป็นส่วนประกอบที่1ส่วนประกอบที่2ก็คือจะมีโกรทฮอร์โมนนะครับโกรทฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญอาหารของต้นไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นกินเก่งขึ้นโตเร็วโตไวขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีกรดอะมิโนด้วยซึ่งกรดอะมิโนพวกนี้เนี่ยจะช่วยในการสร้างเอนไซม์หรือสร้างฮอร์โมนของต้นไม้ นะครับส่วนประกอบสุดท้ายคือส่วนประกอบที่4เนี่ยก็คือจะมีสารสกัดจากสมุนไพร นะครับเพื่อที่จะไล่แมลงนะครับเพื่อที่จะตัดวงจรการขยายพันธุ์ของแมลงนะครับไม่ให้แมลงเนี่ยเข้ามารบกวนต้นไม้ของเรา
ค่ะ ค่ะตรงนี้นี่คือมาจากธรรมชาติ100%เลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นน้ำนะครับทำไมถึงไม่เป็นเม็ดนะครับ
สาเหตุที่เป็นน้ำเนี่ยที่เราเข้ามา สู่ธุรกิจ Joy and Coin นะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมกับการ ให้ปุ๋ยทางดิน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
คือเป็นน้ำเนี่ยจะดูดซึมได้เร็วกว่า
คือให้ทางใบใช่ไหมคะ
ใช่ให้ทางใบจะดูดซึมได้เร็วกว่าทีนี้เรามีปัญหาว่าอย่างทาง เหล่าสมาชิกเนี่ยนะครับเวลาที่จะไปแนะนำ ต่อเนี่ยนะครับเวลาที่เขาจะ ไปใช้เนี่ย นะครับเวลาให้ทางดินไปเนี่ยบางทีใส่ไปแล้วบางทีอาจจะเห็นผลช้า
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเห็นผลช้าเนี่ยทีนี้เขาจะมีปัญหาละ ผู้ใช้เนี่ยก็จะโวยวายละจะเริ่มต่อว่าว่าเฮ้ยใช้ไปแล้วไม่เห็นผลเขา
ครับ
ค่ะ
เสียเงินไปแล้วก็ยังไม่เห็นผลอย่างนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ย เจริญอินทรีย์พันธุ์ CP301 เนี่ยเห็นผลได้เร็วนะครับ3วัน7วันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับสังเกตจากใบนะครับใบเขาจะเขียวสดขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับเจริญเติบโตได้ดีเขาจะดูต้นไม้เนี่ยจะดู สดชื่นขึ้น
ค่ะ
นะครับเขาจะเห็นผลละ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยในการเปิดใจเกษตรกรเปิดใจผู้ใช้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เหล่าสมาชิกเวลาใช้เวลาเอาไปทำตลาดแล้วก็จะไม่เสี่ยงต่อการ
ค่ะ
ครับ
ที่เอาไปใช้แล้วไม่เห็นผล นะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันเห็นผลครับแต่ว่าเขาช้ากว่า
ครับ
หรือว่าเขาใช้ไปแล้วเนี่ยอาจจะ มีปัญหาว่ามันแล้ง
ค่ะ
น้ำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่เห็นผล
อืมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสูตรน้ำเหมือนผสมน้ำแล้วคือให้น้ำไปด้วยในตัว
มันช้าหน่อย ใช่ครับเพราะว่าเราให้ผสมทางน้ำพอเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยต้นไม้ดูดซึมเลยพอ
ค่ะ ค่ะ
ดูดซึมปุ๊บเขาสังเคราะห์แสงเลยเอาไปใช้เลยเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นผลเร็วเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะ
ค่ะ เหมือนเหมือน
ได้ผลลัพธ์ละ
หลัก
ค่ะเหมือนเราทานอะไรไปรับประทานอาหารเข้าไปได้ทางโดยตรงเลยไม่ต้องรอผ่านกระบวนการเหมือนตอนให้ทางราก
นะครับ อ่า
คือเหมือนมันไปย่อยเลยใช่ไหมครับไปสลาย
ใช่ครับ กินได้เลยครับก็ถ้าเปรียบเทียบสมมุติถ้าเปรียบเทียบคนง่ายๆก็คือว่าถ้า ให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยก็หมายถึงว่าต้องใส่ปากเคี้ยว
ค่ะ
ใส่ปากเคี้ยวกลืนเข้าไปแล้วก็ต้องมาย่อยอีก
กว่าจะดูดซึมสารอาหาร
ครับ
ใช่ก็ช้า
ค่ะ อันนี้คือเข้าโดยตรงเลยเหมือนการที่แบบเปรียบเทียบกับการแบบเราให้น้ำเกลือ
ใช่ด้วย อ่า ใช่ครับใช่อย่างนั้นเลยครับก็จะเห็นผลได้เร็วนะ
อ่าค่ะ ค่ะ
แล้วหลักๆแล้วในสารที่เป็นน้ำนะครับ
ครับ
ธาตุหลักๆเนี่ยหรือตัวหลักๆเนี่ยมันคือตัวอะไรบ้างที่ทำให้ พืชหรือผลิตผลเนี่ยมันโตไวแล้วผลิตดีขึ้นนะครับ
คือต้องบอกนะครับว่าที่คุณจิตภากรกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยว่ามีส่วนประกอบอยู่4ส่วนเนี่ย
อ่าครับผม
เราถามว่า4ส่วนเนี่ยแยกกัน ให้แต่ละอย่าง
ครับ
กับให้4อย่างพร้อมกันเนี่ย ก็เห็นผลไม่เท่ากันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันทำงานเสริมกัน
อ่าครับผม ครับ
บางทีเนี่ย เอาให้อย่างเดียวพืชอาจจะโตในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่เราเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็วิจัยมาแล้วว่า สี่อย่างในขวดนี้เนี่ย
ครับ
เหมาะสมสำหรับพืชให้ไปแล้วมีฤทธิ์ในการเสริมกันทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมีการสะสมอาหารได้ดี
ครับ ครับผม
นอกจากเจริญเติบโตแล้ว เร็วแล้วเนี่ย ผลผลิตที่ได้เนี่ยจะมีคุณภาพดีด้วย
อือฮึ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากการสะสมแป้งสะสมน้ำตาลของ ผลผลิตของเราเนี่ย สะสมได้เร็วขึ้นแล้วก็สะสมมากขึ้น
ครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ กับข้าวหรือกับพืชเนี่ยมันใช้หลายอย่างใช่ไหมแต่ลองอธิบายหรือลองแนะนำนะครับแต่ละตัวเนี่ยใช้ในด้านอะไรบ้าง
เห็น เห็นแต่ละขวดเนี่ยจะมีฝาสีต่างกันเนี่ยค่ะ
ใช่ฝาไม่เหมือนกัน ครับผม
ก็ ตัวหลักนะครับก็คืออาหารเสริมพืชชีวภาพเจริญอินทรีย์พันธุ์ CP 301ตัวนี้เป็นการให้สารอาหาร นะครับแล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตนะครับเสริมจากเมื่อครู่นี้นะครับสะสมอาหารได้เร็วโตเร็วนะครับแล้วก็ช่วยในการสร้างเอนไซม์สร้างฮอร์โมนต่างๆเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะอย่างผลไม้เนี่ยจะหวานอร่อยจะมีความหวานด้วยแล้วมีกลิ่น
ค่ะ คือได้รสชาติที่
ครบด้วย ได้รสชาติด้วย
อร่อยกลมกล่อม
ใช่ครับซึ่งมันต่างจากการที่เราให้สารเคมีสารเคมีบางทีอาจจะหวาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีกลิ่นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่อร่อย
ครับ
ค่ะ
จริงๆจากยังไม่ได้สมบูรณ์แบบจากต้นไม้จริงๆนะครับส่วนที่ว่าเรามีหลายตัวเนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมกันอย่างตัวนี้เป็นให้สารอาหารนะครับ
ค่ะ
อืม
ตัวที่2เนี่ยที่จะแนะนำก็คือเป็นแอคมิกาดตัวนี้เนี่ยจะเป็นป้องกันและกำจัดเชื้อรานะครับที่รากนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราใช้กับต้นไม้ที่เป็นพวกข้าวนะครับหรือว่าเป็น ผักนะครับผัก ที่รากเน่าง่ายๆนะครับอย่างพวกผักชีอย่างนี้นะครับหรือว่าพวกถั่วเงี้ยถั่วเนี่ยจะรากเน่าง่ายมากถ้าฝนตกนะครับก็จะใช้พวกนี้เสริมไปหรือถ้าเป็นไม้
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้เนี่ยเวลาที่เขามีเชื้อรา
ค่ะ
นะครับที่ต้นเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ในการกำจัดเชื้อรา
คือเราใช้เนี่ยหลังจากที่มันเน่าแล้วหรือเราใช้ก่อนคะถ้าสมมติมันเน่าไปแล้วเราสามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้ไหม
นะครับ ถ้าเน่าไปแล้วก็ใช้ช่วยได้นะครับมันจะช่วยในการฆ่าเชื้อรานะครับแล้วก็กระตุ้นรากให้เจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาฟื้นตัวขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพวกนาข้าวหรือว่า ต้นไม้ทั่วๆไปเนี่ยถ้าเรามีโอกาสเราปลูกตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เนี่ยเราจะใช้ตั้งแต่ผสมกับตัว
ค่ะ
CP301 เลยแช่เมล็ดพันธุ์เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในเมล็ดพันธุ์เองเนี่ยมันมีเชื้อราปนมาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมันมีความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้แอมมิกาดเนี่ย ผสมไปเลยเพื่อฆ่าเชื้อราที่ปนเปื้อนมา
เหมือนเคลือบอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
เพื่อทำลายการปนเปื้อน
ครับ
นะครับพวกสปอร์เชื้อราพวกเชื้อราที่มันปนเปื้อนมาเนี่ยเราจะกำจัดเขาตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วใน
ค่ะก่อนจะลงดิน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วในนี้เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการมีสารอาหารเข้มข้นอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อช่วยกระตุ้นการออกรากนะครับเพราะฉะนั้นคือ เมล็ดพันธุ์เนี่ยก็จะมีราก ที่สมบูรณ์นะครับจะกระตุ้นรากออกมานะครับรากก็จะเจริญเติบโตหากินเก่งต้นไม้จะหากินเก่งนะครับแล้วก็รากได้เยอะตั้งแต่แรก
ครับ ครับผม
นะครับ
ปริมาณการใช้ของการแช่เนี่ยเราต้องแช่เยอะไหมครับหรือว่าเราแช่นานไหมหรือยังไงครับ
ครับก็ เราผสม5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับถ้า5 ซีซีถามว่ามันคืออะไร
ครับ
เราก็ดูจากฝาในได้ในนี้จะมีฝาในอยู่นะครับ
ครับ
ก็1ฝาในอะครับคือ5 ซีซีนะครับต่อน้ำ20
ครับ
ลิตรก็ประมาณน้ำ1ปี๊บ นะครับ
ครับ
ชาวบ้านกันหรือว่าน้ำ1เป้สะพายหลัง
ครับ
นะครับประมาณ20 ลิตรเนี่ยแหละครับก็ผสมกันนะครับ เวลาผสมไปแล้วเนี่ยเห็นใสๆเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องแถม
ครับ ครับอืม
นะครับเพราะเราเป็นสารอาหารที่เข้มข้นอยู่แล้วไม่ต้องไปเติมจนกระทั่งมันน้ำเขียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาใสๆเนี่ยแหละครับใช้ได้แล้วนะครับก็แช่เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ ประมาณสัก8ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
นะครับ8ชั่วโมงหรืออาจจะข้ามคืนนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันจริงๆจะต้องรีบไปปลูกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับก็แช่แช่จุ่มๆให้มันดูดๆให้เมล็ดพันธุ์ดูดแล้วก็เอาไปใช้เลยก็ได้ นะครับเพราะว่ามันมีหลายกรณีอย่าง
ครับ
กระบวนการของเกษตรกรวิธีการปฏิบัติไม่เหมือนกันอย่างข้าวเนี่ยเขาอาจจะแช่ได้ข้ามคืน
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นท่อนพันธุ์อย่างท่อนมันอย่างเงี้ยครับเวลาเขามาจากรถเลยเนี่ยเขาต้องรีบตัดแล้วก็รีบปลูกเลยนะเพราะเขาต้องจ้างแรงงานเยอะนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็
ครับ อือฮึ ครับ
ใช้อาจจะใช้แค่ เรา ใช้ขุดดินนะขุดดินให้เป็น
ครับ
ค่ะ
หลุมนะครับแล้วผ้าใบปูนะครับแล้วก็เอาเมล็ดท่อนพันธุ์เนี่ยที่ตัดแล้ว
ค่ะ
นะครับตัดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จุ่มให้ดูด ให้ท่อนพันธุ์ดูดนะครับแล้วก็ไปปลูกได้เลย
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่เคยเจอนี่เคสมีเคสหนึ่งสักยกสักตัวอย่างสักเคสหนึ่งนะที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วออกมาผลผลิตออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อย่างนาข้าวนะครับอย่างนาข้าวเนี่ย
ครับ
ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปนะครับตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์นะครับอันดับแรกเราจะเห็นเลยว่ามันจะประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้มากกว่าปกติ
ครับ
นะครับคือข้าวเนี่ยจะงอกได้อย่างสมบูรณ์ขึ้นนะครับเราจะเห็นเลยว่าข้าวเนี่ยขึ้นหนาแน่นมากนะครับ พอ step ต่อไปก็คือเราจะเห็นว่าการแตกกอเนี่ยจะแตกกอได้มากขึ้น นะครับ จากเดิมอาจจะสัก10 ถึง 15 กอเนี่ยก็จะขึ้นเป็น15 ถึง 20 กอ
ครับ
หรือ30 กอนะครับคือจะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูเรื่องระบบรากก็จะเห็นว่ารากเนี่ย ยาวขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับรากจะขาว นะครับจะไม่มีรากที่ดำๆนะครับจะไม่มีรากที่โดนเชื้อราทำลาย นะครับ ต้นก็จะตั้งตรง นะครับต้นตรงแล้วก็จะแข็งกว่าการใช้ นาข้าวที่ใช้กับปุ๋ยเคมีอย่างเดียวต้นจะแข็งกว่า
ครับ
นะครับมีขนป้องกันแมลงได้ดีกว่ามีภูมิต้านทานโรคได้ดีกว่า
ครับ
นะครับดูตั้งแต่ลักษณะต้นเลยตั้งแต่ลักษณะการงอกนะครับจนกระทั่งออกรวงนะครับจะออกรวง ได้มากกว่าเนื่องจากเขาแตกกอมากกว่านะครับเขา
ครับ
ค่ะ
จะมีจำนวนรวงมากกว่านะครับแล้วก็ข้าวก็ยืดสุดรวง
ครับ
นะครับแล้วก็จะเมล็ดจะเต็ม นะครับเราดูรวงข้าวเราจะไม่เห็นว่ามันจะมีเมล็ดที่มันฝ่อ
ครับ
นะครับเมล็ดก็จะเต็ม
ครับผม
นะครับนี่คือในกรณีของนาข้าว
แล้วในกรณีของสวนผลไม้อย่างเช่นสวนเงาะทุเรียนอะไรพวกเนี้ยครับ
คือผมบอกก่อนเลยว่าเนี่ยเราเห็นสินค้าว่ามีหลายตัวบางทีอาจจะ
ใช่ งงงๆ
งงๆใช่ครับ
จริงๆเผื่อจะว่างง
ก็จะแนะนำคร่าวๆก็คือ ตัวนี้ก็คือ ปุ๋ยน้ำให้ธาตุอาหาร
ๆครับ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกสารที่ป้องกันแล้วก็กำจัดในกลุ่มของเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
ส่วน ตัวนี้เป็น สารสำหรับเร่งดอกในพวกกลุ่มไม้ดอกไม้ผลก็ได้
ครับ ครับผม
แล้วทางด้านล่างอีก2ตัวก็คือจะมีตัว
Power Plus
ทางด้านนี้ก็คือตัว พาราโก นะครับพาราโกก็คือตัวสำหรับทาหน้ายาง
ครับ
อีกทางด้านซ้าย กล้องมาจะเห็นว่า
Top Chest
ท็อปเชส
ครับ
เป็นตัวสำหรับไล่แมลงพวกหนอนผีเสื้อ
ครับ
ต่างๆแต่ว่าเป็นชีวภาพ
ชีวภาพ
ครับ โดยรวมนะก็คือว่าถ้าเป็นพวกกลุ่ม นาข้าวหรืออะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ไม้ยืนต้น
เราก็จะใช้อยู่ประมาณ3ตัวก็คือใช้ปุ๋ยป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันแมลงนะครับ
ครับ ครับผม
ส่วนถ้าเป็นพวกไม้ยืนต้นเนี่ย เราก็จะใช้อยู่ประมาณว่า เป็นปุ๋ย
ครับ
สารป้องกันเชื้อราแล้วก็อาจจะมีตัวเร่งดอกในช่วงที่อยากจะเปิดตาดอก
ครับ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอพักรายการสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามในช่วงหน้าครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ครับผมกลับมาช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับเมื่อกี้ผมได้คุยกับคุณสุพจน์นะครับว่าวิธีการใช้ขั้นตอนแต่ละอย่างของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีหลายหลายขั้นตอนมากคราวนี้ผมจะถามว่าขั้นตอนหรือ process ในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ตัวนี้เกี่ยวกับสวนผลไม้สวนพืชอะไรพวกนี้ครับสมมุติเกษตรกรทำสวนผลไม้อยู่สวนเงาะหรือสวน องุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับคุณมีขั้นตอนยังไงที่จะแนะนำให้ชาวเกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับว่า สำหรับไม้ผลเนี่ยเราก็ต้องแยกออกกันก่อนว่า ไม้ผลก็จะมีอยู่2ช่วงก็คือช่วงที่
ครับ
ติดผล
ครับ
บำรุงผลกับช่วงที่เก็บเกี่ยวไปแล้วเนี่ยคือการบำรุงต้น
ครับ
ก็จะแยกอยู่2ทาง ถ้า ไม้ผลกลุ่มพวกไม้ยืนต้นแม่นพวกเงาะพวกลำไยพวกอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าในช่วงที่ ก่อนที่เราจะ ทำให้ มีผล
อืม
ติดผลออกดอกติดผลเนี่ย เราก็ต้องเริ่มจากการบำรุงธาตุอาหาร ของต้นไม้เนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการ ตัดแต่งในช่วงที่หลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับก็คือว่า
ครับ
เราอาจจะใช้ตัวปุ๋ยน้ำเนี่ยผสมราดบริเวณที่โคนเพราะว่าหลังจากการตัดแต่งแล้วเนี่ยพืชเนี่ย
ครับ
จะมีใบน้อยลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงเน้นในทางการราดโคนมากกว่า
ครับ
ให้ปุ๋ยทางราก ถามว่าปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดเนี่ยต่างกันยังไงก็คือว่าการราดโคนเนี่ยปุ๋ยน้ำตัวนี้เนี่ย นอกจากจะดูดซึมได้ดีกว่า
ครับ
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือพวกกรดอะมิโนโปรตีนหรือว่าวิตามินเนี่ย
ครับ
จะเป็นอาหารของพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินจะช่วยการปรับปรุงดินด้วย
ค่ะ
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะทำให้ดินร่วนซุยด้วยแล้วก็ให้อาหารกับต้นไม้ด้วย
แล้วปริมาณการใช้นี่คือเราต้องใช้เยอะไหมคะ
คืออัตรากับต้นไม้ใหญ่นะครับก็คือ
ค่ะ
ถ้าเราราดที่บริเวณโคนเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ 20 ถึง 25 ซีซี
ค่ะ
ต่อน้ำ 20 ลิตร เราก็ผสมราดบริเวณโคน ก็จะช่วย ทำให้ต้นไม้เนี่ยสะสมอาหารแล้วก็เจริญเติบโต
ค่ะ
พอต้นไม้เนี่ย แตกใบระบำรุงเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเกษตรกรเขาจะเข้าใจกันว่า สมมุติถ้าเป็นมะม่วงหรือว่าทุเรียนพวกนี้เนี่ย ก็ต้องแตกใบอ่อนแล้วให้ทำให้แก่เนี่ยประมาณ3รอบ
ครับผม
เมื่อเราบำรุงเนี่ยอย่างที่ได้ก็คือได้ใบแก่3รอบแล้วเนี่ย ก็จะมาถึงขั้นตอนการ เปิดตาดอก
ครับ
การบำรุงก็คือว่าก็อาจจะฉีดทุก15วันถึง1เดือน
ครับผม
ให้ต้นไม้สะสมอาหารสมบูรณ์เต็มที่ พอมาถึงช่วงเปิดตาดอกเนี่ย ต้องบอกกันเลยว่าการเปิดตาดอกต้นไม้เนี่ยต้องอาศัยว่า ให้มีน้ำในดินเนี่ยค่อนข้างน้อยคือดินค่อนข้างแห้ง
ทำไมน้ำมันต้องค่อนข้างน้อยครับ
คือถ้าตาม ที่วิชาการเขาบอกเลยก็คือว่าถ้าน้ำหรือความชื้นในดินสูงเนี่ย
ครับ
ต้นไม้จะดูดพวกธาตุไนโตรเจนได้ดี
อ๋อ
ธาตุไนโตรเจนพวกนี้ก็คือจะทำให้แตกใบแตกลำต้น
ครับ
ส่วนเมื่อดินแห้งเนี่ยต้นไม้จะดูดพวกฟอสฟอรัสได้ดี
อือฮึ
ฟอสฟอรัสก็คือพวกที่เร่งดอกหรือกระตุ้นตาดอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเปิดตาดอกเนี่ยเราต้องทำให้ดินของเราแห้งด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงที่ ฝนทิ้งช่วงไปแล้ว
ค่ะ
เราก็คือทำการฉีดพ่นทางใบ
ค่ะ
ถ้าช่วง เปิดตาดอกเนี่ยเราก็อาจจะใช้ประมาณสัก 10 ซีซีถึง 15 ซีซีฉีดพ่นทางใบ
ครับ
สลับ จนต้นเนี่ยเราเรียกว่าสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้ตัวนี้ช่วยก็คือตัว power plus หรือว่า
ครับ
เป็นสารสำหรับเปิดตาดอก
ครับ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นให้พืชเนี่ยออกดอกได้ดีขึ้น
ครับผม
แล้วจะออกดอกในปริมาณที่มาก เมื่อต้นสมบูรณ์แล้วเนี่ย พอเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 5-7 วันเนี่ย ถ้าเราทำตามขั้นตอนที่บอกนะครับก็คือว่าเราจะเห็น
ครับ
พวกดอกของต้นไม้ที่ไม้ผลของเราเนี่ยเริ่มแทงช่อแล้ว
อือฮึ อืม
ช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงที่ พอดอกเริ่มออก แล้วก็ดอกบานผสมเกสรเนี่ยช่วงนี้เราควรจะงด
ครับ
ต้องบอกชาวเกษตรกรเลยว่าช่วงนี้เราควรต้องงดการพ่น
เพราะอะไรอะคะ
อืม
เพราะว่าช่วงที่พืชผสมเกสรเนี่ยพืชทุกชนิดผสมเกสรเนี่ยถ้าเราฉีดพ่นปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมนต่างๆหรือว่าสารต่างๆไปแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันจะทำให้ดอกเนี่ยร่วงแล้วก็ไม่ติดผล
อืมเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกันทุกพืชถ้าเกษตรกรเขาจะรู้ว่าช่วงผสมเกสรเนี่ยเขาจะหยุดฉีด
ครับ ครับผม
เมื่อ พอถึง ติดลูกแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็กลับมาบำรุง การบำรุงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเกษตรกรแล้วก็เวลาในการบำรุง
อือฮึ
บางที่เขาก็อาจจะฉีดทุก 10-15 วัน ใช้อัตราก็ประมาณ 5-10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร แต่บางที่เนี่ยเขาอาจจะใช้ในอัตราที่น้อยลงไป
ครับ
แต่ว่าเขาอาจจะฉีดทุก 2 วันถึง 3 วันขึ้นอยู่กับ
ครับ
ไม้ผลของเขาขึ้นอยู่กับราคาในปีนั้นด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วผลที่ได้รับอะคะแบบผลใหญ่ขึ้นไหมแล้วก็รสชาติเป็นยังไง
ใช่
ค่ะ
คือที่เกษตรกรส่วนใหญ่นำไปใช้นะครับก็คือว่า ส่วนใหญ่ก็คือได้ผลผลิต ได้น้ำหนักต่อต้นเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
ก็คือผลผลิตสูงขึ้น แล้วรสชาติของผลผลิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรสชาติหรือว่ากลิ่นหรือว่าความกรอบความอะไรเนี่ยจะดีขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
บางคนเกษตรกรอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะผลผลิตก็เพิ่มรสชาติก็ดีขึ้นด้วยดีขึ้นได้ยังไง
ครับ
เราบอกเลยว่า ตัวปุ๋ยหรืออาหารเสริมพวกนี้เนี่ยจะไปบำรุงทำให้พืชเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าหลังจากการฉีดไปแล้วเนี่ยใบมันจะเขียวขึ้น
ครับ
พอใบเขียวขึ้นปุ๊บเนี่ยการสังเคราะห์แสงหรือการสังเคราะห์อาหารเรารู้อยู่แล้วว่าพืชเนี่ยโดนแดดมันก็คือการสังเคราะห์น้ำตาลถูกไหมครับ
อือฮึ
เมื่อพืชสังเคราะห์น้ำตาลหรือว่าสังเคราะห์อาหารเพิ่มปุ๊บก็จะไปสะสมที่ลูกที่ผล
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาว่าทำไมผลผลิตของเราถึงหวานถึงอร่อย
มีคือลูกค้าเคยใช้ตัวเนี้ยแล้วมีคนเคยเอาไปขายที่ตลาดไหมขายที่
อ๋อ
แล้วเขามีผลตอบรับยังไงบ้างเคยมีไหม
มีกรณีตัวอย่างนะครับก็คือว่า
ครับ
มีฝรั่งอยู่เจ้าหนึ่งที่แถวนครปฐมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เข้าไปใช้ พอเขาใช้ปุ๊บเขาบอกว่าฝรั่งของเขาเนี่ยหวาน
ค่ะ
อือฮึ
พอไปขายปุ๊บเนี่ยเขาบอกเลยว่าคนที่ตลาดเนี่ยเขาติดใจ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้ากินฝรั่งต้องกินเจ้านี้ถ้ากินเจ้าอื่นจะไม่หวาน
อืม
อืมเขาใช้ตัวนี้คือตัว
ใช่เจริญอินทรีย์พันธุ์
อ๋อ
คือช่วยให้ฝรั่งแบบมีรสชาติดีขึ้นกรอบขึ้นทีนี้ลูกค้าก็เหมือนว่าเอ๊ะฝรั่งร้านนี้อร่อยก็ซื้อแต่ร้านนี้
ใช่ครับ ครับ
อ่า
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ประสบการณ์ของลูกค้าที่ใช้เนี่ย เขาจะบอกว่า ผลไม้ของเขาเนี่ยนอกจากผลผลิตสูงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังขายได้ราคามากขึ้น
ค่ะ
บางเจ้าเนี่ยพ่อค้าวิ่งเข้าไปรับซื้อถึงในสวนเลยแล้วก็จองกัน
อืม
ค่ะ
ว่าไม่ให้ขายเจ้าอื่นต้องขายเขา
แล้วตรงนี้นี่ปลอดสารพิษด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้รับประทานด้วยค่ะ
แล้วในเรื่องของสวนยางล่ะครับมีขั้นตอนคล้ายๆอย่างนี้ไหมเอ่ย
สวนยางสำหรับสวนยางนะครับ
ครับ
คือเราต้องบอกเลยว่าถ้าสำหรับสวนยางเนี่ย ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่กรีดแล้วกับยังไม่กรีดที่ยังไม่กรีดก็คือเราก็บำรุงเหมือนต้นไม้ไม้ผลทั่วไปก็คือฉีดพ่นบ้างราดโคนบ้าง
อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าเปิดกรีดแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวพาราโก
พลาโก
สำหรับทาหน้ายาง เราถามว่าพาราโกเนี่ย มันดียังไงก็คือว่า
ครับ
อย่างแรกเลยมันมีธาตุอาหาร สำหรับบำรุงเซลล์บริเวณที่หน้ายาง
ครับ
เพราะว่าหน้ายางเนี่ยเราสงสัยไหมว่าน้ำยางมันออกมายังไงมายังไหน
ปกติผมจะเคยไปกรีดต้นไม้นะครับอ่ะพอกรีดเสร็จปุ๊บมันก็จะมียางออกมาถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าออกมาคือผมก็ไม่รู้นะเมืองไทยเนี่ยกรีดยากเพราะยางมันแห้งหน้าไม้มันแห้งถูกไหมครับ
ใช่
แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าเออ มันออกมาได้อย่างไรเหมือนกันก็ต้องเป็นคำถามที่ดี
<laughs> ก็คือผมจะบอกนะว่า เราจะเห็นว่าบริเวณหน้ายางที่เขากรีดเนี่ย เราจะเห็นเป็นเปลือกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ถัดจากบริเวณเปลือกก็คือจะเป็นเปลือกข้างล่างแล้วก็ด้านบนที่เป็นเนื้อไม้
ครับ
บริเวณนั้นเนี่ยก็คือเป็นบริเวณที่มีเซลล์
ครับ
เซลล์เนี่ยก็คือสะสมอาหารสะสมน้ำยางไว้ พอเรากรีดบริเวณนั้นเนี่ย น้ำยางก็จะไหลมาจากบริเวณข้างๆมาไหลออกที่บริเวณหน้ายาง
อือฮึ ครับ
มันเป็นการเหมือนกับว่าพืชรักษาบาดแผลของตัวเองพอเรากรีดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหลั่งน้ำยางออกมาเพื่อปิด
ครับ
บาดแผล แต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรบางคนเนี่ยชอบใช้สารเร่ง
อือฮึ
อาจจะเป็นพวกแก๊สเจาะท่อเข้าไป
อ๋อมีเจาะท่อด้วยเหรอครับ
ใช่ครับปัจจุบันเขาจะใช้เขาเรียกแก๊ส
ครับ
เจาะไปเพื่ออะไรเพื่อทำให้เซลล์ ของน้ำยางเนี่ย
มันก็กระตุ้นอย่างนั้นเหรอครับ
ทำให้น้ำ กระตุ้นครับกระตุ้นทั้งแรงดันแล้วก็กระตุ้นการไหล
อ่าครับ อ่า
แต่ว่าอาจจะไม่เข้าใจว่าถ้าไหลมากเกินไปเนี่ยบางทีอาจจะทำให้หน้ายางตายได้
อ๋อเหรอครับผม
เพราะว่าหน้ายางหรือว่าเซลล์เนี่ย ไม่สมบูรณ์
ครับ
แต่ว่าน้ำยางไหลเกินปริมาณเกินกำหนด
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ถ้าหน้ายางตาย
ครับ
นี่ก็คือสาเหตุที่ตามมาแต่ว่าตัวพาราโกของเราเนี่ย เมื่อทาไปแล้วเนี่ยมันจะบำรุง
อือฮึ
แล้วก็ป้องกันพวก เชื้อโรคเชื้อราบริเวณหน้ายาง
ครับ
ครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ย สมาชิกหรือว่าเกษตรกรที่ไปใช้เนี่ยเขาบอกว่าทาพาราโกไปแล้วเนี่ย 2-3 เดือนเนี่ยหน้ายางจะค่อนข้างนิ่มกรีดง่าย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับเนื่องจาก ผิวบริเวณเปลือกเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราดูกันดีๆนะครับบริเวณเปลือก ของยางเนี่ยมันจะหนาประมาณเซนกว่าๆบริเวณนั้นเนี่ยจะมีเปลือกอยู่2ชั้นจะเห็นว่าเปลือกข้างนอกเนี่ยจะสีน้ำตาล
ครับ ครับ
ข้างในจะเป็นเนื้อสีขาวๆเนื้อข้างนอกเนี่ยเป็นเปลือกแข็งเพื่อป้องกันอันตราย ส่วนเนื้อข้างในเนี่ยจะเป็น ในกลุ่มของท่อน้ำยางเป็นจุดที่น้ำยางไหลออกมา
ค่ะ
พอเราทาพาราโกไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าไอเนื้อข้างในเนี่ยมันจะเริ่มขยาย
ครับ
ไอเนื้อข้างนอกจะเริ่มหดลง
ครับ
เนี่ยคือสาเหตุว่า ทำให้หน้ายางเนี่ยนิ่ม
ครับ
กรีดง่าย แล้วก็น้ำยางเพิ่ม
ครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาของเราก็ต้องหมดลงแล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเรามี call center นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากสนใจหรือติดต่อสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมีเบอร์โทร 029755858 นะครับ
และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง www.world-jc.com ค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์ค่ะ www.coin.co.th ค่ะ
แล้วอย่าลืมนะครับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Join Coin Corporation นะครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ